วันนี้พามากินเต้าหู้ทอดค่ะ อันนี้เราไม่ได้ทอดเองนะคะ ซื้อมาเป็นอาหารว่างนะคะ นี่ ห้าสิบ บาทนะคะ ที่ซื้อมานี่ ถ้าบ้านนอกเราก็น่าจะแค่ ยี่สิบอะเนาะ แล้วก็เขาจะให้น้ำจิ้มมานะคะ น้ำเชื่อมแล้วก็ถั่วป่นนะ แต่เรา เอ่อ เขาในน้ำจิ้มเขามันไม่ค่อยเผ็ดค่ะ มันมีพริกมานิดเดียว เราก็เลยเติมพริกป่นเราเองไป สอง ช้อนชาค่ะ อันที่จริงมันทำเองได้นะคะแบบนี้ แต่ว่ามันก็จะยุ่งยากหน่อยเนาะ ก็เลยไหนๆเขาก็ขายแล้วค่ะ ก็ซื้อมากินแล้วก็ แล้วก็กินประจำนะคะเจ้านี้ อ่า ใส่พริกเราลงไปนะคะ พริกเราซื้อมาเองนะอันนี้ พริกก็กินได้เป็นบางเจ้าค่ะ บางเจ้าก็เหม็นสาบ บางเจ้าก็หอมดี ต้องเลือกดีๆนะคะ ต่อไปก็จะมาใส่น้ำเชื่อมค่ะ เนี่ยน้ำเชื่อมเขามันจะไม่ค่อยมีพริกเห็นไหมคะ เราก็ใส่พริกเราลงไปเอง แล้วก็คนค่ะ คนคนคนค่ะ ให้ ให้ถั่วกับพริกกับน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเนี่ยมันเท่ากันนะคะ แล้วก็ไปจัดจานให้สวยงามค่ะ เอาไว้กินเป็นอาหารว่างระหว่างมื้อนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามพร้อมกินได้ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้มาทำคลิปใหม่ให้ดูเรื่อยๆนะคะ มากินด้วยกันค่ะ น่าอร่อยค่ะคลิปนี้ เดี๋ยวจะลองจิ้มให้ดูชิ้นหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ